อ๋อหลวงพี่มารถเนี่ยเหรอ
มารถครับผม
อ๋อเหรอ
ครับ
อ๋อไม่รู้ว่าใคร
มาร่วมบุญราชเหล็กหลวงพี่
อ๋อ คืออันนี้มันเป็นบุญเฉพาะถ้าเจ้าตัวมันรู้สึกใช่เนี่ยถึงจะใช่ไง ถ้ารู้เนี่ยมันจะไม่สงสัยอะไร ของหลวงพี่หลวงพี่สงสัยไหม
ไม่สงสัย
มันต้องใช้อะไรต้องเป็นยังไงสงสัยไหม
ไม่สงสัยพอฟัง
แล้วเดี๋ยวมันก็ เห็นวิธีการใช้เห็นเรื่องใช้เห็นอะไรเองทั้งนั้นอ่ะ เข้าใจไหมฮะ
อ๋อ
ถ้าเป็นของหลวงพี่จะรู้ด้วยตัวเองไม่ต้องถามใคร มากน้อยคืออยู่กับบุญบารมีของตัวเองหลวงพี่มายังไงตัวหลวงพี่ทุกวันนี้หลวงพี่รู้ไหมหลวงพี่มายังไงอ่ะแล้วใช้ได้ไหมแต่ไม่ต้องสนใจว่าเป็นมายังไงแต่เป็นยังไงไม่สำคัญปัจจุบันฉันต้องการอะไรฉันจะทำไปอย่างนั้นนะคือจะทำยังไงก็ยังไงขอให้โอปนิยิโกน้องให้ในตัวปัจจตังเวทิตโพวินยูหิผู้รู้แล้วเห็นแล้วจะรู้ได้เฉพาะตน
อ๋อ โอเค
ผมเองเนี่ยแค่ไปรษณีย์ผมไม่รู้เรื่อง
อ๋อ
ให้ทำไงผมทำแค่นั้นหลวงพ่อบอกไป ปลูกไอ้นี่มา
อืม
120 ดอกผมไม่รู้ไม่เคยปลูก
อืม อืม
ไม่รู้จักต้นนี้ด้วยซ้ำไป
อืม
เมล็ดมองถ้าไม่เห็น
อืม
120 ดอกมันก็ได้120 ดอกผมไม่เห็นเป็นอะไร เชื่อเพราะใช่ได้เพราะเชื่อแค่นี้ เชื่อเพราะใช่ มันใช่ถึงเชื่อหลวงพ่อพูดเนี่ยมันใช่ ผมเชื่อ
เออเออ
แล้วที่ได้เพราะเชื่อว่ามันได้อย่างที่พ่อท่านพูดว่าใช่ เคลียร์ไหมผมไม่มีเรื่องอื่นมากกว่านี้ เชื่อเพราะใช่ ได้เพราะเชื่อ แค่นี้หลวงพี่ปัญญาเยอะแล้วแล้วคำนี้เนี่ยเพิ่งพูดกับหลวงพี่เป็นคนแรก
เชื่อเพราะใช่ได้เพราะเชื่อ
ไม่ใช่เชื่อเพราะชอบ ผมใช่แล้วถึงจะเชื่อถ้ายังไม่ใช่กูยังไม่เชื่อ
อ๋อ เมื่อคืนหลวงพี่ฝันเห็นหลวงพี่
ไอการฝันเนี่ยมีเหตุมีสี่อย่าง
เสียง
จิตประวัติธาตุกำเริบลางสังหรณ์เทวดาดลใจ
เออ
จิตประวัติได้คิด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 ไปแล้วก็ใจมันอยู่ในเรื่องความคิดมันก็
เออ เออ
ลึกเข้าไปอยู่ใน
เออ
กายละเอียดเนี่ย
อืม
มันก็ฝัน ถ้ากำเริบอันนั้นก็ดีอันนี้ก็ดีธาตุพิการอาหารไม่ย่อย
อืม อืม
ท้องไส้โคคาโคคากอย่างเงี้ย
อืม
ไอ้สองอันแรกเนี่ยจะจับต้นชนปลายไม่ได้
อืม
จะอะไรอะไรไม่ได้
อ่า
คือไม่รู้ฝันแต่มันฝันตั้งแต่6
อ่า
โมงถึง6 ทุ่ม จิตประวัติธาตุกำเริบ
อืม
ลางสังหรณ์เทวดาดลใจเนี่ยลางสังหรณ์เนี่ยบุญก็ทำกรรมก็สร้าง บุญก็ทำกรรมก็สร้างมีทั้งบุญทั้งบาปแต่ถ้าบาปมันจะส่งผลเทวดาก็มาเตือนก่อนเขาเรียกว่าลางสังหรณ์
อ๋อ อ๋อ
แต่ถ้ากรรมมันหนักมันก็กังวลรอกรรมเลยแต่ถ้ามันเบาบางแล้วสติปัญญาเรารู้ระลึกได้เนี่ยแล้วก็รู้ว่ามันเกิดขึ้นอย่างนี้เราก็แก้ไขได้ก่อนที่กรรมมันจะเกิดเราแก้ก่อนเลยได้
อืม อืม
แต่ว่าเทวดาดลใจเนี่ยผลเราจะได้ ใน ผลบุญจะส่งผลเนี่ยเทวดาก็มาบอกก่อนเลย
อ๋อ
แค่นี้เองอันนี้ตั้งแต่6 ทุ่ม ถึง6 โมงเช้าฝันเราจะเป็นเรื่องเป็นราวจำได้ มันชัดจนขนาดประมาณว่า แบบอะไรอ่ะ นั่นแหละใช่แล้วหลวงพี่เข้าไปดูมันยังอยู่ข้างนอกถ้าหลวงพี่โอปัญญโกเมื่อไหร่เนี่ยอันนั้นเป็นแก้วสารพัดนึกหลวงพี่อยากได้อะไรในชาตินี้ ใช่ได้ฉับพลันทันทีทันใดทันใจทันใช้ทุกเรื่อง มันไม่ใช่อย่างนี้เฉพาะ เจาะจงไม่ใช่ใครก็ได้
อ๋อ
เลือกอันนี้ถ้า ท่านหมอกไม่กลั่นกรองมาอย่างดีเนี่ย ไม่มีทาง
ไม่มีทาง
เพราะไม่ได้ไม่มีหน้าที่อย่างนี้ ไม่ได้มาทำอย่างนี้ผมไม่ได้มาทำอย่างนี้
อืม
เคลียร์ไหม ไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่ ไม่มีทาง อันนี้บุญในวัดเนี่ยมันเยอะแยะไปทำที่ไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องตรงนี้แต่ตรงนี้เลือกครับ
งั้นหลวงพี่
เลือกมากๆต้องมีบุญมีอำนาจมีวาสนามีบารมีมีปัญญาแล้วมีศรัทธา ต้องครบตามนี้ก่อนหลังไม่ได้ คนมีบุญเนี่ยคือมีที่มีทุนมีทีม แต่ไม่มีบุญทุน มันก็ไม่เกิด บุญเนี่ยมันตัวกำกับหมดอ่ะ นี่มีบุญเนี่ยการมีบุญเนี่ย มันจะ ระลึกได้ในปัจจุบันอะไรอะไรเงี้ย มีบุญมีอำนาจ อำนาจทางโลกเนี่ยคือ การทำลายล้างฝ่ายตรงข้ามข้าศึก
ครับ
และรักษาชีวิตให้มัน ถ้าเป็นทางธรรมก็คือทำลายล้างกิเลสรักษาศรัทธา แค่นี้
อืม
มีอำนาจ มีบุญมีอำนาจมีวาสนาวาสนาเนี่ยคือคนที่มีบุญทำอะไรสามารถคิดระลึกถึงพอเหมาะพอดีกับบุญบารมีที่เราทำได้ทำอะไรก็ได้ทั้งนั้นนะ
อ๋อวาสนา
มันทำมีโอกาสได้ทำแล้วทำสำเร็จ ตามความปรารถนาได้เนี่ยมีวาสนา มีบารมีคือผลจากการที่เราทำดีเนี่ย ถามว่าบารมีเป็นยังไงเงี้ยอย่างเอาเงี้ยยกตัวอย่างง่ายๆมันจะได้ไวก็ยังช่วยกันนะเนี่ยใครก็พูดได้หมดแต่ผลไม่เหมือนกัน
ครับ
หลวงพ่อพูดหลวงพี่พูด
ครับ
หรือน้องนี่พูดไม่เหมือนกัน
อ่า
ไอ้น้องนี่พูดช่วยกันนะเดี๋ยวดีดเลยพ่อครูกำลังทำอะไรอยู่เนี่ยแทนที่มันจะช่วยเหลือมันคืออย่างนี้ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
หลวงพี่ทำตอนนี้ผมไม่ว่างเดี๋ยวรอเดี๋ยวได้ไหมถ้าหลวงพี่พูดถ้าหลวงพ่อพูด ปั๊บมันทิ้งทุกอย่างมันทำให้เลย หัวชนกันเลยเนี่ยเขาเรียกว่าอำนาจบารมี
อ๋อ บารมี
แต่มันแปลว่าอะไรไม่รู้แต่ผมยังไม่ว่างที่ไปค้น
ครับ
คำแปล ผมได้ค้นเนี่ยผมไม่ได้ไปค้นในตำรับ ผมค้นในตำรับผมไม่ได้ค้นในตำรา
แต่คนใน อืม
คือในตำรับนี่ก็หลับตาค้นเข้าไป
ครับ เข้าใจคนจากภายใน
ก็แค่นั้น
อืม
แต่โดยมากผมชอบไปคว้าเอาเลยขี้เกียจค้น มันจะเปิดฟึดขึ้นมาเลยเหมือนใส่โปรแกรมขึ้นมากดตึ้งขึ้นมาเลยเงี้ยเดี๋ยวนี้คอมพิวเตอร์คล้ายๆเดี๋ยวนี้มันไวไงเราไม่ต้อง
ป้อนข้อมูล
คือเราไม่ต้องไปคีย์ต้องใช้นิ้วแค่จิตกระดิกนิดเดียวมันก็ขึ้นแล้วข้อมูลเยอะแยะ ใช่ไหม และนี้เนี่ย สิ่งที่ปัจจัยที่หลวงพี่ทำนั้นมันเป็นบุญญาฤทธิ์
เป็นบุญญาฤทธิ์
ใช่ ที่หลวงพี่มีศรัทธาที่จะทำเนี่ยเป็นบุญญาฤทธิ์ เข้าใจไหม แต่ว่า สิ่งที่เนี่ยมันมีอิทธิฤทธิ์ทั้งบุญญาฤทธิ์ทั้งอิทธิฤทธิ์ แต่นี่คนมีบุญญาฤทธิ์เราจะใช้อิทธิฤทธิ์ยังไงมันก็แล้วแต่ตามสะดวก แล้วใช้ได้เฉพาะในสิ่งที่มันเป็นมงคลมันก็จะใช้ได้ตลอดแต่หลวงพี่ใช้ไป ในสิ่งที่อัปมงคลเนี่ยทีเดียวก็พังแล้ว ลองไปอธิษฐานในสิ่งที่ไม่เข้าท่าเนี่ยมันได้ทีแต่หลวงพี่จบเลยไง เข้าใจไหม
เข้าใจ
ในสิ่งที่มันไม่เป็นไปไม่เกื้อกูลต่อ ความจำเป็นของสมณะเนี่ย
อ่า
มันก็ไม่เป็นประโยชน์ละ หลวงพี่ลองเอาไอ้คอมพิวเตอร์เนี่ยไปคีด่าชาวบ้านเขาเนี่ยที่ถ้ามันมีอำนาจมาวิพังไหมพังทั้งเครื่องทั้งคนน่ะ
อ๋อ อ๋อ
มันใช้ได้ไหมได้แต่มันพังหมดอ่ะ
ครับ อืมมันมีฤทธิ์แต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะใช้ฤทธิ์ทางที่ไม่ดีหรือว่าทางที่ดี
ใช่ ถ้าทางที่ดีทีเดียวเสื่อมเลย แล้วให้ปฏิบัติธรรมอะไรเงี้ยแล้วก็อธิษฐานในเรื่องดีเนี่ยเพราะไอ้ตรงนี้เนี่ยผมเคยไปตอบว่าไม่เห็นมีไอ้นั่นเลย ไม่เห็นมีอะไรนะ มีความอัศจรรย์เลยบอกอ่ะเองอธิษฐานกันว่าไงอ่ะ อธิษฐานว่าให้ดีให้ทุกอย่างมันดีมันดีมันเคยมีปัญหาไหมไม่มี บอกเองลองไปปัญหานี่ ลองให้ยิงไม่ตายถูกยิงแล้วไม่ตายลองดูดิ
ครับ
<laughs> ลองอธิษฐานบอกงั้นไม่ต้องแล้วเข้าใจแล้ว
<laughs> ครับ
คืออย่าไปใช้ต่ำ
อืม
ใช้สูง
ครับ
นะแล้วก็ไอ้ตรงนี้เนี่ย ถ้าไม่ใช่ถ้าจะเอาไปเพื่ออะไรเพื่อมีไว้อวดชาวบ้านเขาไม่คุ้มอย่า
ครับ
มีไว้แล้วเราทำแล้วก็หลวงพี่ก็ตั้งแต่รับไปเนี่ย <coughs> หลวงพี่ต้องวัด ตลอด
วัดหมายถึง
กับวัดเราเนี่ยคนเหมือนคนหนู ต่างคนเอามาวัดกันไม่ได้มันต้องฉันกับฉันวัดกัน หลวงพี่ตั้งแต่ก่อนที่ได้นี้แล้วก็ตั้งแต่ได้นี้มาแล้วเป็นไง
ชีวิตเรามันเป็นยังไง
มันจะเป็นยังไงมันดีขึ้นไหมปีนี้ดีกับปีที่แล้วไหม เดือนนี้ดีเดือนที่แล้วไหม อาทิตย์นี้ดีกับอาทิตย์ที่แล้วไหมวันนี้ดีกับเมื่อวานไหมเดี๋ยวนี้ดีกับเมื่อกี้ไหมวัดไปตลอดเลย ได้เนี่ยถ้ามันนั่นมาปั๊บเนี่ยหลวงพี่จะคิดเลวร้ายอะไรมันก็จะผุดขึ้นมาแต่หลวงพี่จะเชื่อไปเชื่ออีกเรื่อง
ผุดขึ้นมา
ก็มันก็จะบอกว่าเฮ้ยอย่าเว้ยไอ้นี่ไม่เหมาะหลวงพี่จะรู้ในตัวเงี้ยเราจะพูดเลยจากข้างในนั่นแหละ
ความคิด เออ
ไอ้ไม่เหมาะไม่ควรอย่า
เออ
อะไรอย่างเงี้ยถ้าหลวงพี่เชื่อก็เชื่อไปเชื่อเดี๋ยวหลวงพี่ก็รู้ผลเองไง ให้สังเกตดูเอาเอง เรื่องใครเรื่องนั้น แต่ว่าที่ผมไม่นั่นแหละผมปิดสนิทเพราะไม่เปิดเผยเรื่องนี้เพราะว่าขี้เกียจอธิบาย
ครับ
แล้วมันมีเรื่องเยอะแยะที่เราจะช่วยมนุษย์ได้อีกหลายทางไง
ครับ
แต่นี่ถ้าสมมติเพราะว่าที่เขาเราปิดไม่ได้แล้วเนี่ย เขาเล็ดลอดเข้ามาจริงๆเนี่ยไอ้นี่เราก็ไม่ขัดบุญเขาแค่นั้นเอง
อ๋องี้หลวงพี่ก็เป็นหนึ่งในเล็ดลอดเข้ามา
มันนั่นแหละมันไม่รู้นะมันเข้าถูกที่ถูกทางเดินเซ่อมาแค่หันหลังหกเมนเข้ามาลื่นๆถลายเข้ามาอย่างเงี้ยแต่เข้ามาในเขตแล้วมันได้คือแค่นั้นผมวัดแค่นั้นผมไม่ได้วัดจากใคร
ครับ
อะไรมาไม่ได้ยิ่งใหญ่
ครับ
มหาเศรษฐีผมไม่เอามาทำอะไรตรงนี้
ครับ
มันได้มาแบบไหนไม่รู้แต่เราจะเอาเฉพาะพวกที่เราเนี่ยมีมากน้อยก็ช่างแต่ว่าเกิดจากน้ำพักน้ำแรงมีสติปัญญาแล้วมาร่วมกันเล็กๆน้อยๆอะไรก็เยอะแยะแล้วผมเอาแค่นั้นนะ